สวัสดีค่ะ มื้อนี้เฮากะสิพามาเบิ่งการย้ายหมูของเฮาเด้อพี่น้องเด้อ ตอนนี้เฮาก็ได้ย้ายลงมาแล้ว ย้ายลงมา หมูน้อยสี่โตกับพ่อมันโตหนึ่ง ยังเหลือแม่มันกับลูกอีกสองโตเนาะ ที่ยังบ่ลงมา เพราะว่าเฮาเอาลงมาได้เทื่อส่ำนี้ มันเต็มซองหมู เออ
โอ้ แล่นเข้าไปอยู่ในคอกเบิด
มันก็ตกใจเฮ้ย
ไขนี่แหละ ไขคอกเลย
เออ ไขคอกจะถอยออกแล้ว
เนี่ย ย่อยับออกมาจักหน่อย โอ้ ต้องมีผู้หนึ่งลัดอยู่ประตูเด้ ย้านหมูออกไป ย้านตกใจ ย่อบ่ได้เห็นบ่
บ่ได้แล่นออกเร็วปานนั้น
บ้า
มันแล่นไปใส่หญ้าเลยเด้
โอ้ย จาม
หมูน้อยมันลง เอาแม่ไป
อ่ะ หมูน้อย หมูน้อยลงเลยพู <laughs> เอากินมานี่หญ้านะ เออ 3 ไร่ละกินปานใดบัดนี้ อ้าว ลงไปขี้อิ่ม <laughs> เป็นอะไรเฮือนใหม่บัดนี้ฮะ <laughs> โอ้ย คือมาจามอะ ไม้ตัวที่เปิดประตูนะจ๊ะ
ตอนแรกอยู่ในบ้าน บัดนี้ย้ายออกมาแล้ว
เอ๊ะ เอ๊ะ มอลิไพครบ
ย้ายออกมาอยู่
เอาลงได้ละ อ้าว อันนี้ ลง ออกมาเต็บ ออกมา
ถอยไป ถอยไป
ออกมาเต็บ
เคาะมันหน่อยหนึ่งก็ออกเลย
เดี๋ยวนี้กำลังซอกอยู่ ลงไม่ได้สมอป่านนี้ โอ้ ลงได้แล้ว แตงโม ออกมานะแม่แตงโม
ออกไป ออกไป
ชื่อแตงโมบ่
เออ แตงโม ตัวแม่น่ะชื่อแตงไทย บักแตงโม อีแตงไทย ลูกเพิ่นน่ะ ผู้ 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 เอ้ย ผู้ หญ้าก็ลิบ เบิ่นฮอดหมูบัดนี้
โอ้ มันเล่นเขาว่าเล่นใส่หญ้าอย่างเดียวเลย
เออ ผู้ ลงมาก็ขี้แตกเยี่ยวแตก <laughs> หมูน้อย แตงโมกำลังช็อกอยู่ตอนนี้นะ แป๊บถือไม้ไว้แน่ มันตื่นกินนะ ถือไม้ไว้แน่มึงนะ ทางหลังนะถือไม้ไว้แน่ ย้านหมูแล่นใส่
แม่น
ไม้ยานนี่แหละป้องกันไว้ ย้านตื่นกิน
ไป ตื่นกินไป ลงไป
ลงมานะแม่แตงโม ลงเฮาบ่เป็นขาจังแล้วบัดนี้ หมูบ่เคยขี่รถ
คือชื่อแตงโมอะ
หมูเถิกชื่อแตงโมเนี่ย เพราะว่ามันตอนยังน้อยลายมันบ่เป็นแตงไทยเด้อจ้ะ
ไป
ออกมาแตงโม
ไปเลยแม่
เดี๋ยวอีแตงไทยก็ลงมาตามหลัง ผู้หมูน้อยไปละผู้
ไป ไป
ลงได้แล้วแตงโมเอ้ย
เดี๋ยวมันกำลังถอยหลัง
เออไป
เอาหัวนะ
กำลังตื่นเต้นอยู่เอ้ายังสิกลับเข้ามาอยู่ หมูน้อยไปได้ผูหญ้าลิบเลยหญ้าก็หกก็หกซะได้ผู <laughs> เจ้าเบิ่งอีกจัก2-3 เดือนมันสิบ่แปลนคือเดินวัดนี่บ่เหรอ
ไป ไป
แตงโมลงไป
ลงไป
เฮาบ่ออกบาดนี้ผัด
มีตัวเมียมานำเหรอเดี๋ยวนี้นะ
เออ
ไป
มันอย่าขี้ยานหมูตัวนี้นะ
ยานหมูตัวนี้นะ
เออบ่คือแต่งไทยแต่งไทยนะมันบ่ย้านพี่สั่ง
ไป
มันบ่ย้านฮอดเสือเลยแต่งไทยสิแตงโมนี่เสือเอ้ยห้ำหดพร้อม
เอาเร็ว นี่นี่ เร็ว
แล้วกันบัดนี้เฮาบ่ง สิได้ความซองแล้วบัดนี้ซื่อ
มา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 
ไปบัดนี้เออแบบนั้นละ ฮะฮะฮะ
มาให้มันดมก่อนมันดม มันดมมันตื่น
แต่งไทยยังบ่มา พานี่ละไปหากินหญ้าพู
ไป
ไปบัดนี้ ไปหาดมกินก็บ่มีแล้วมีแต่หมูน้อยนะเออไปอยู่น้ำลูกพู หญ้าก็ฮอดสิลิบหมูก็ได้ฮอดเบิ่นฮอดหมูหกหลาย
ข้ามนะหายคือเปล่า กับเต็มสองคนกันได้ดอก
อ่า
เด็กน้อยนั้นมือหรือเปล่า
เข้าไปเตะบอล
เตะบอลเตะบอลมื้อนี้เตะบอล
พื้นที่ที่เฮาอ้อมไว้ อ้อมเฮ็ดเป็นคอกหมูก็ประมาณสัก3 ไร่พี่น้องเบิ่งเบิ่งหญ้านะมันหกแท้พูจนบ่เห็นฮอดหลังหมู หญ้ามันหกหลาย จอเบิ่ง2-3 เดือนผ่านไปมันสิแปลนขึ้นหรือสิเป็นอะไรก็ให้จอเบิ่งเอาเด้อพี่น้องเด้อ หญ้าเขียวสะอุ่มอยู่ในสวนมะพร้าวเฮา หมูก็กำลังตื่นถิ่น มันหกหลายมันละตื่น ลงมาแล้วหลังจากเฮาย้ายลงมาหมูมันก็เริ่มมาสำรวจ หมองอยู่หมองเซาของมัน <laughs> บ่กินฮอดหญ้ามันอิ่มหมูน้อยจะกำลังหากิน จากไปใส่เหมือนเห็นตัวเดียว มันหกหลาย พ่อเพิ่นก็กำลังสำรวจ แม่พันธุ์มันสาวแตงไทยท่านได้ลงมาลงมาแต่บ่าวแตงโมปู้ย่างไปแล้วผู้อยู่ปานใดบาดนี้3 ไร่เลย เบิ่งหมูน้อยกินหญ้าอยู่ หมูน้อย เห็นหญ้าลายแล้วผู้อยู่ทางเลือกกินหน่อยนี่ พ่อเพิ่นก็ไปแล้วผู้บ่าวแตงโมเพิ่นผู้เห็นแต่หางแวบๆหญ้าหกหลาย หญ้าก็รกหลายจนสิท่วมฮอดหมู จนสิเห็นฮอดโตหมู ไปหากินหญ้าแล้วพู้น กำลังสำรวจอยู่ กำลังตื่นที่ตื่นทาง <laughs> พู้ บ่เห็นฮอดหลังหมูน้อยบ่ ฮอดลิบ หญ้ารกหลาย อีกสองโตนั้นอยู่พู้น พู้น อีกสองโตนั้น ปู้ ปู้ อีกสองโตนั้น อยู่แคมสระ นี่ต้องลุกขึ้นยืน ต้องเบิ่งในที่สูงจะสิเห็น เบิ่งที่ต่ำบ่เห็น หญ้าบังหมูหมด ดุด บาดนี้ดุดเข้าไป หญ้าก็กิน กินเข้าไปบาดนี้ เออ มาสุดมาใส่แน่ ให้หญ้ามันตาย เฮ้ย ท้องบิ่งอึ่งลึงอยู่ <laughs> ขอตีสักบาทหน่อยลูก อุ้ย ตื่นทันดับ ดุดเต็มที่ บาดนี้หญ้าก็กินเต็มที่เลย บาดนี้กินปานใด ย้านแต่เมื่อยกินหั้นดอก เมื่อยกินเมื่อยดุดหั้นดอก ผู้สาวด่างเพิ่นดุดอยู่พู้น เป็นจั่งใดด่าง บ่เห็นฮอดโตหมูหญ้ากะ จักไปไส บ่าวแตงไทยเพิ่นกับลูกอีกตัวหนึ่ง หาเฮาบ่เห็นบัดนี้ มันรกหลายแล้วก็มันกว้าง เห็นแล้ว เห็นหลังแวบๆ โอ้โห เห็นอยู่บ่ เห็นหลังแวบๆ หญ้ามันรกหลายเนาะ แตงโม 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 บักแตงโม ออกมานะแม่ โอ้โห เห็นแต่หางไกวแวบๆ พู้น อยู่ทางดุดบัดนี้ กว้าง บัดนี้ดุดปานใดสวนมะพร้าวนี่ สวนมะพร้าวกับหมากสละ มีสระน้ำให้เล่นน้ำบัดนี้ สามารถลงไปเล่นสระได้ มีน้ำสระให้เล่นให้กิน มีผักบุ้งพร้อม มีหอยปูปลา หอยเชอรี่